สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราอยู่กันเรื่องการบวกและการลบนะคะ เกี่ยวกับปริมาตรและความจุ ในตอนแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการบวกอ่ะเรามาดูวิธีทำข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งหน่วยเป็นลิตรแล้วก็มิลลิลิตรนะคะ เวลาบวกก็คล้ายๆกับการบวกเรื่องความยาว การบวกเรื่องน้ำหนักนะคะ ก็คือบวกให้ตรงหน่วยด้านหลังก็บวกตัวด้านหลังให้เสร็จก่อน แล้วก็ด้านหน้าเข้ามาบวกตัวด้านหน้า อันนี้ก็บวกปกติเลยค่ะ ศูนย์บวกหกก็ได้หก ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง สองบวกห้าก็ได้ห้านะคะ ที่หน่วยเป็นมิลลิลิตรก็ได้เป็นห้าร้อยสิบหก ส่วนที่ลิตรนะคะ สามบวกแปดก็ได้เป็นสิบเอ็ด เขียนหนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด ลิตร ห้าร้อยสิบหก มิลลิลิตรนะคะ ในหน้านี้ครูจะทำให้นักเรียนดูเฉพาะข้อเลขคี่นะคะ ส่วนที่เป็นข้อเลขคู่นะคะ ให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะ มาดูข้อที่สองเหมือนเดิมค่ะ มิลลิลิตรบวกมิลลิลิตร ลิตรก็บวกกับลิตร แปดบวกห้าได้เป็นสิบสาม เขียนสามทด หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกเจ็ดได้เป็นแปด สี่บวกหกได้เป็นสิบ มิลลิลิตรได้เป็นหนึ่งพันแปดสิบสามมิลลิลิตร ส่วนที่ลิตรนะคะ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เขียนหนึ่งทด หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ได้เป็นสี่สิบเอ็ดลิตร หนึ่งพันแปดสิบสามมิลลิลิตร มีคำว่าหรือ ถ้ามีคำว่าหรือนักเรียนไปสังเกตนะคะ หน่วยของน้ำหนักด้านหลังเป็นมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ลิตรดูว่าเขามีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ซึ่ง หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตรคะนักเรียน หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน อ่ะครูเขียนเป็นตัวเต็มเลยดีกว่าเนาะ หนึ่งลิตร นักเรียนจะได้เห็นชัดเจนเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ฉะนั้นที่เราได้เราได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันแปดสิบสาม มิลลิลิตร ก็เท่ากับกี่ลิตรคะนักเรียน หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน เราได้ หนึ่งพันแปดสิบสาม ก็เท่ากับ หนึ่ง ลิตร แล้วก็ แปดสิบสาม มิลลิลิตร อันนี้ให้นักเรียนไปเขียนในกระดาษทดนะคะ แต่ครูขออนุญาตทดลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะ นักเรียนจะได้เห็นภาพนะ จากนั้นตรงที่มีหน่วยเป็นลิตรนะคะ นักเรียนกระจายไปให้ลิตรข้างหน้านี่ก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งลิตร ก็เป็น สี่สิบสอง ลิตร ด้านหลังเหลือกี่มิลลิลิตรคะนักเรียน แปดสิบสาม มิลลิลิตร ข้อนี้ก็ได้เป็น สี่สิ บสอง ลิตร แปดสิบสาม มิลลิลิตรนะคะ มาดูข้อที่ห้า คล้ายๆกันเลยค่ะกับข้อที่สาม บวกด้านหลังให้เสร็จก่อน สองบวกศูนย์ได้สอง ห้าบวกเก้าได้เป็นสิบสี่ เขียนสี่ทด หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกแปดได้เป็นสิบหก ก็เป็นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองมิลลิลิตร ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ เขียนสี่ทด หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้เป็นสี่ บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้า ก็เป็นห้าสิบสี่ลิตร หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองมิลลิลิตร มีคำว่าหรืออีก ไปสังเกตตัวด้านหลัง แล้วไปดูความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำ หนักนะคะ หน่วยของปริมาตรนะ หนึ่ง ลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ฉะนั้น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตร หกร้อยสี่สิบสอง มิลลิลิตรนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นี้ให้นักเรียนไปเปรียบเทียบในกระดาษทดนะคะ จากนั้นตรงเป็นลิตรนักเรียนกระจายไปให้หน่วยลิตรก็บวกเพิ่มมาอีกหนึ่ง ลิตร ถ้าสมมุตินักเรียนได้เป็นสองลิตร นักเรียนก็ต้องบวกเพิ่มเป็นสองนะคะ คิดแล้วได้สามก็ต้องบวกเพิ่มสาม ก็เป็นห้าสิบห้าลิตร ส่วนที่มิลลิลิตรเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หกร้อยสี่สิบสอง มิลลิลิตรนะคะ นักเรียนก็ตอบเลยว่าได้ห้าสิบห้า ลิตร หกร้อยสี่สิบสอง มิลลิลิตรนะคะ นักเรียน ข้อเลขคู่ครูทำให้ดูแล้วนะคะ ส่วนข้อเลขคี่นะคะ ครูทำให้ดูแล้ว ส่วนข้อเลขคู่ให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะ มาดูหน้าต่อไปเลย หน้าต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการลบนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งการลบถ้าตัวเลขด้านบนน้อยกว่าตัวเลขด้านล่าง นักเรียนจะต้องไปยืมเลขนะคะ กระจายมานะคะ จากตัวด้านหน้าเพื่อที่จะทำให้เราสามารถลบได้นะคะ ข้อแรก อ่ะ ดูข้อแรก ดูสังเกตตัวเลขด้านบนที่หน่วยมิลลิลิตร แล้วก็ลิตร ด้านบนเลขเป็นยังไงคะ เยอะกว่าด้านล่าง หก เจ็ดร้อยสิบห้า กับ หกร้อยสามสิบ แสดงว่าลบกันได้ ลบปกติเลยค่ะ ห้าลบศูนย์ได้ห้า หนึ่งลบสามได้ไหม ลบไม่ได้นักเรียนไปยืมเจ็ด เจ็ดเหลือหก หนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสามได้เท่าไหร่คะ ได้แปด หกลบหกเหลือศูนย์ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ศูนย์ตัวนี้ สอง อ่า แปดลบสองเหลือหก ข้อนี้ก็ได้เท่าไหร่คะ หก ลิตร แปดสิบห้า มิลลิลิตร มาดูข้อที่สองนะคะ มิลลิลิตรด้านหลัง สองร้อยห้า มิลลิลิตร ส่วนตัวด้านล่าง สามร้อยยี่สิบห้า ตัวด้านล่างเยอะกว่า แสดงว่านักเรียนก็ต้องกระจายเลขมาจากตรงนี้นะคะ จากหน่วยลิตร กระจายไปให้ หนึ่ง ลิตร จาก แปด ก็เหลือ เจ็ด หนึ่ง ลิตร เท่ากับกี่มิลลิลิตรคะ เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ฉะนั้นนักเรียนกระจายจากลิตรไปให้ หนึ่งพัน แสดงว่าตรงนี้นะคะ ต้องบวกเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน บวกไปก็ได้เท่าไหร่เหมือนเดิมคะ เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้า มิลลิลิตรนะคะ บวกเพิ่ม หนึ่งพัน นะคะ เลขหนึ่งที่เพิ่มมา อ่า ครูเขียนมาอย่างนี้ให้ดีกว่า นักเรียนก็ได้เข้าใจ หนึ่งพัน นะคะ บวก สอง ศูนย์ ห้า นะคะ เกิดจากการบวกเพิ่มเท่ากับ หนึ่งพันสองศูนย์ห้า หนึ่งพันสองร้อยห้า นะคะ ตัวนี้เกิดมาจากตัวนี้นะ จากนั้นนักเรียนลบปกติเลย ห้าลบห้าได้ ศูนย์ ศูนย์ลบสองไม่ได้ ไปยืมสองตัวนี้ สองเหลือหนึ่ง ศูนย์กลายเป็น สิบ สิบลบสองเหลือแปด หนึ่งลบสามได้ไหมคะ ไม่ได้ ยืมหนึ่ง หนึ่งเหลือศูนย์ หนึ่งตัวนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสามก็ได้ แปด นะคะ ก็เป็น แปดร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร เจ็ด เจ็ดลบห้าเหลือสอง เพราะว่าเรายืมให้มิลลิลิตรไปหนึ่งลิตรแล้วนะคะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ก็ได้เป็นสอง ลิตร แปดร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ สำหรับข้อที่สาม อ่ะ มาดูข้อที่หกนะคะ ครูขอไปทำข้อที่หกให้ดูนะ ข้อที่สอง สี่ ห้า เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ข้อที่หกเหมือนกัน ตัวเลขด้านบนที่มิลลิลิตรเป็นสี่ ด้านล่างหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะ ยังลบกันไม่ได้นะ ต้องไปกระจายมาจาก กระจายมาจากหน่วยลิตรนะคะ กระจายไปให้หนึ่งลิตร สองก็เหลือหนึ่ง หนึ่งลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ต้องบวกเพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพัน บวกกับสี่ ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสี่ มิลลิลิตร เกิดมาจากตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งพันสี่ มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นลบปกติ สี่ลบสาม เหลือหนึ่ง ศูนย์ลบสอง ได้ไหม ลบไม่ได้ ไปยืมศูนย์ ตัวด้านหน้าไม่มีให้ยืม ไปยืมหนึ่ง หนึ่งเหลือศูนย์ ยืมให้ตัวนี้เป็นสิบ แต่ต้องยืมไม่ให้ศูนย์ด้านหลังจากสิบก็ต้องเหลือเก้า นี่ก็เป็นสิบ สิบลบสองเหลือ แปด เก้าลบหนึ่งเหลือแปดส่วนตัวด้านหน้าก็ลบปกติอีกค่ะหนึ่งลบเจ็ดได้ไหมคะลบไม่ได้ยืมศูนย์ ศูนย์ไม่มีให้ยืมก็ต้องมายืมหนึ่ง หนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์เป็นสิบ สิบยืมไปให้หนึ่งด้านหลังสิบก็ต้องเหลือเก้า หนึ่งตรงนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเจ็ดได้สี่ เก้าลบแปดได้หนึ่งก็เป็นสิบสี่ ลิตรแปดร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิลิตรนะคะสำหรับหน้านี้เหลืออยู่ไม่กี่ข้อนะคะนักเรียนนักเรียนลองฝึกทำด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ